สวัสดีค่ะ พบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถตักรุ่น CAT เก้าสองสี่ GZ นะคะ มารีวิวการทำงานให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวไปชมการทำงานของตัวรถกันเลยค่ะ สภาพภายในห้องเก๋งของรถตักคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามาจากญี่ปุ่นถือว่าดูดีเลยค่ะ แล้วเขาก็มีฟังก์ชันลดความสั่นสะเทือนขณะขับขี่ หรือ Ride Control มาให้ด้วยค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะจะวางเป็นเครื่องยนต์ CAT รหัส สามศูนย์ห้าหก อี เจ อี สอง นะคะ กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด แรงม้าค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองรถได้ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการค่ะ จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สามสามหนึ่ง เจ็ดห้าสองสอง ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ